สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม FC ทุกท่านนะครับ มาพบพ้อกัน กับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนะครับ อีกคลิปหนึ่ง อยู่สถานที่นะครับหน้าเวที นะครับ โดมซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้นะครับก็ พอดีได้นั่งรอทีมงานครับ ทีมงานหนึ่งนะครับกำลังสิไป ถ่ายทำ MV อยู่ทาง สถานที่ อยู่หมู่บ้าน ในบ้านใหญ่พุ่นล่ะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้ก็ ช่วงนั่งรอ ทีมงานอยู่เวที พอดีได้สั่งงานกับทีมงาน แผนกนะครับ ที่ได้เตรียมความพร้อม นะครับกับบรรยากาศ ในช่วงบ่ายๆนะครับมื้อแลงพบพ้อกันอยู่บนเวทีตรงนี้นะครับคือถ่าย MV เพลงแบบของ แอน อรดีนะครับ พอดีมื้อนี้นะครับก็ได้โอกาส ช่วงนี้ก็จะมาคุยปรึกษาหารือคุยจาเว้านัวหัวม่วนกับ อาจารย์ใหญ่ เพิ่นรอฉากรอซีนที่สิเข้ามื้อแลง <laughs> เพิ่นใส่แว่นตาดำ เสื้อแดงคอเหลืองเอ้อเฮ้อ เทิงมือ เทิงคอ โอ้มาโพดมาโพดเลย
ตลกไง
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ปาดว่างหันแม่สุภาพครัวลำเพิ่นก็ เฮ็ดสัมภาษณ์ไปแล้วคลิปหนึ่ง
<laughs> ปานกัน
ปานกัน
ปานกันเฮ็ด
ปาดมาคือไมเคิลแจ็คสันเลย เบิ่งอีหลีเด้
<laughs> สุดยอดเลย
เบิ่งคักเด้อครับพี่น้องผมว่าแม่นไมเคิลแจ็คสัน <laughs> เสื้อแดงๆแว่นตาดำก็หมวก โอ้ย
ให้ขึ้นตอนป่วยดิ
<laughs> ไมเคิลตอนป่วย เอามื้อคืนมื้อวานนี่ไหม มื้อวานนี่จมหยังก็วานนี่คือว่าเจ็บหลังปวดเอว ได้ยินข่าวอยู่ แม่นบ่กำลังสิสั่งงานทีมงานอยู่เห็นแต่ จมว่าเจ็บหลังปวดเอว
เออเจ็บแอวมือนั่นเจ็บแอวมือ เจ็บแอว ไปมันไปจมอันนั้นจม อยู่คอนโดมันใหญ่มัน10 20 ปัก
บ่แม่นบ่ได้ไปจวดบ่เป็นนำบ่ได้ไปดมควันบ่
มันก็เกี่ยวกันนั่นล่ะหันไปก็ที่ ช่วงอยู่
ก็สิบ่เจ็บหลังปวดเอว หนักปานใดก็บ่มีเจ็บ
รีสอร์ทนี่เอาเปรียบแท้ๆเลยรีสอร์ท
เอาเปรียบหม้องใด
นอนอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้รีสอร์ท นึกว่าเป็นหยังโอ้ยมุกเนาะเจ้าเนาะ
รีสอร์ทนามุนนี่
พ่อใหญ่ลี่หน้าแม่งเฮาเนี่ย
หน้าแมวยำแม่
เอาอย่าไปว่าเราเอาอย่าไปว่าเรา
โทรมาอยู่เมื่อเช้านี่ขาล่างเขาเอามาให้ล่างบั้งไฟเด้ว่าซั่นเขาไม่ล่างบั้งไฟแล้วบ่มันเขาเอามาให้ตั้งพระเขาเด้ว่าซั่นว่า
ปาด
คาสโนว่าเอามาให้
คือเว้าใส่คักแต่ว่าดิ
เออเอาก็ฮู้อยู่ตัวว่าหน้าที่คือหน้าที่งานคืองาน
คนมีหน้าที่กับคนบ่มีหน้าที่เนาะ
เออ
หน้าที่ยังขับรถอย่างเดียว มีแต่กินกับเจ้าเนาะ
ห่วย
ว่าอย่างนี้ไหม
มิ
อันนี้
มิ มิบ่มีเสียแหมมีแต่กินกับเจ้ามีแต่ได้กับได้แหม
โอ้
ไปพุ่นก็ได้แหม
มีความสุขเกินพ่อใหญ่ลีบ่มีอีกแล้วประเทศไทยนี่
เทวดาแต่งให้
เทวดาแต่งให้
<laughs> แต่ผู้เมียนี่หน้าดำครับเครียด
เบิ่งเอาโลด <laughs> เบิ่งเอาเด้อ
เออ
นี่ครับบรรยากาศก็เลย
เออ
มาโซเลกันพอดีมื้อนี้
เว้าพื้นเล่าสิดอกไม้ยายหมอนเลย
เนี่ย
เออคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวก็บ่ตกหัวก็บ่ได้เปียก เสียจังไดอย่าไปถือไปซ่า เล่า บ่มีหน้าที่แล้วก็มีแต่หน้าที่เล่าก็บ่ทันได้ออก พุ่นละวันที่9โอ้วันที่หยังก็วันที่3
จังสิมีภารกิจมีหน้าที่
วันที่ 3ก็จะ ผู้ข่อยก็เว้ากันเล่นซื่อๆดอกอย่าไป คิดน้อยคิดใหญ่ จะได้กับผัวเธอวันยังค่ำนั่นแหละ
บู๊ย
ไปว่ามื้อเช้านี่ก็ว่า ห่วย ปลาจะเปียก ปลาจะเปียกไม่ใช่หมอนจังดอก
<laughs>
เออปลาจังได้ ของแม่ว่าซั่น
เออ
ของเจ้าของมาพุ่นน่ะ
แสดงว่าเขามีของดีอยู่
เออ
ก็เลยต้องเก็บไว้อนุรักษ์ไว้คือเก่า
เออเออเออ
คือเจ้าก็ไม่ใช่
บ่ได้ว่า
นุ่ยนี่บ่
เออ
<laughs>
บ่ได้ว่าเอาทิ่มซะที่เอามาเลี้ยงเอาดอกว่าสิว่าอย่า
โอ้
ผิดตามเพิ่น อย่า
สิถามข่าวถามข่าวพอดีละ
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปจวดโดนไปนี่
ห่วยประมาณว่า10กว่ามื้อนี่ล่ะ
โอ้
มาหัดไฟสุดท้ายก็ไปอยู่เด้ล่ะ
10กว่ามื้อก็บ่แม่น
อาทิตย์ก่อนๆนั่นน่ะ
10กว่ามื้อนี่ก็สิบ่แม่นกันเปรียบเทียบก็สิบ่แม่นเป็นปีพุ่นติ
โอ้ซ้ำเป็นปีนะ
ซ้ำ 10ซ้ำเป็นปี <laughs> ใจสิขาดแฮงแล้ว
เออ แต่ก่อนน้ำมาพุ่นแหม
โอ้
แต่ก่อนฝนตกน้ำมาพุ่นล่ะ ก่อนอยู่ 2-3 มื้ออยู่
คิดนำอยู่เด้ คิดนำว่าคันบ่ได้ดมควันแล้วย้านเจ้าเจ็บย้านเจ้าป่วยเห็นเขาโซกันว่า
เออ
คันได้ดมควันก็สิบ่เจ็บบ่ป่วย
สิไปอยู่ได้ล่ะสิไปมันก็ มีแนวเป็นอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวนี้สิไปวันที่9นี่สิได้ลาไป เช็คไต
โอ้
หมายนัดเขาได้3 เดือนน่ะ
ล่าเช็คไตเอามือเปิดฤดูกาลเนี่ย
ฮะ วันที่29
เออก็ว่าจังซั่นเนาะวันที่9พุ่นน่ะ
วันที่9 29มื้อนี่
เออ
ไปเช็คนิ้ว
เอาจังซี่พอดีจังใดก็ได้นั่งโซกันเป็นกิจลักษณะแล้ว เมื่อวานนี่ก็โซกันโดยเบื้องต้นมันมีลูกน้องอยู่นำ มีแม่ใหญ่หนุ่ยอยู่นำก็เลย ต้องความลับ เดี๋ยวมื้ออื่น สิพาหา อุปกรณ์ สายควนเฮา มาจวด
คนนี้สายกวนหนึ่ง
เพราะว่า นั่นนี่นี่เด้
สายจวน
<laughs> หลานไส้หลานไส้มาจอบพ่อใหญ่
สายจวนสายจวนน้อย สายจวนน้อย
มาจอบอาจารย์เฒ่า ว่าสิพาไปเมื่อใดว่าสิพาไปจวดเมื่อใดนี่ แอวไปจวดวงไฟวะนะ ปาด
คันไฟขึ้นนี่นี่โอ้ยสิ
โอเค
ตบมือสามเดือนสิ
ไป
ไป
มึงไปคือว่าไงกันเด้
พอใจจังซี่มันเด้อ
<laughs> โอ้สายจวดอินดี้นี่โน
ขึ้นดีดีเลย
เอาสิมื้ออื่น
ปึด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 
มีอยู่บังไฟอยู่บังหนึ่ง เจ้ากับมาจัดการกับหลานชายเลย
มือเลย
มื้ออื่น เพราะว่า
พี่
บนสถานที่ไว้หม่องนี้แล้วว่า นะครับก็สิจุดบั้งไฟ เป็นช่วงเป็นช่วงให้นะ
เอามาโลดเอาไปตัวมาโลด จัดการให้เนาะ
จัดการให้
เที่ยงเท่าร้อนแหละ
ให้ตัวหนึ่ง มื้ออื่นเด้อ เอา
นั่นแหละ
ไม่ยังนี่
ผู้ใหญ่บ้านเรามีเรื่องจะเคลียร์กัน
บ่มีบ่ฮู้จัก
กรุณาไปลบคลิปเมื่อวานนี้ด้วย
บ่ได้เฮ็ดหยังโอ้ยบ่ฮู้จัก ผู้ใดบ่รักใครเอาคือยังรวยๆมาก
มาเอาสูตร
คนหมู่บ้านบ่เนี่ย คนละคนคนละคนคนละคน เอา ปาดตัว นี่ล่ะครับ บ่ต้องห่วงเลยปีนี้รถบัสคันหนักก็หนักนำหมู่นี่ล่ะ คนหนึ่งนั่ง <laughs> เบาะสองเบาะนั่งได้ผู้เดียวเนาะ พูดแล้วต้องเผื่อไว้เด้ โอเคบ่มื้ออื่น
โอเคโอเค
พอได้แก้ เจ็บหลังปวดเอวแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าขึ้นฮอด สูตรนั่นแหมสูตรขายาเจ้ามันเบิดอีหลีบ่
หมดคักแล้ว หมดคักแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดูหญ้าก็หลายแหน่จักหน่อยซั่นเด้ ผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่หนึ่งเขาเจ้าก็โทรมาอยู่ว่ามีบั้งไฟสูตรขายหญ้า บ่เอามาพ่อใหญ่แหลมจุด พอได้ขายหญ้าแหน่ซั่นเด้
ลูกไส้พระก็จะว่าไปจะได้หายไป บ่โทษเลย มัน บ่ดวกสำหรับเราเลยพูดแล้ว
เอาทางพุ่นเด้ FC ทางสหรัฐเป็นได พี่น้องเจ้า
หอยเราก็ว่าหัวหน้าด่านละเราก็เลยสต็อปแล้วกัน
เด้ หยุดไว้ก่อนเนาะ บ่เป็นหยังดอกอดเอา
เจ้าเฮ็ดเวียกก่อนเฮ็ดเวียกก่อน
เอางานก่อนเอางานก่อน
เฮ็ดเวียกก่อนหัวหน้า
มักปานใดก็ต้องอดเอาเด้ ยามไปก็ยังไป
แล้วยันหัวหน้าด่าเล่าโอ้ยันแม่นละยันหัวหน้าด่าเล่า
เพราะว่าช่วงนี้มันเร่งซ้อมเด้ ขาดผู้ใดผู้หนึ่งไปมันก็ มันสิช้า ระบบ เดี๋ยวเฮาว่างๆมื้อใดเดี๋ยวพาไปดอก จักมื้อ
ว่าไปปิดรายการได้ไหมว่า
ห้อยไปตัวแคมป์เจ้าพ่ออึ่งไข่ มันก็ต้องไปร่อง อึ่งไข่ตัวเนาะบ่ไปจั่งใดเนาะ
บางหันมันบ่คุ้มเนี่ยบางหนึ่งผ่านบางหนึ่งบ่ผ่านมันก็ บ่ได้ ต้องผ่านหมด
เอาฐานหือบอกขายไปก่อน
ยังพญานี่มันจะหาคนมาซื้อ
บ่ต้องขายดอกเอาไว้หั่นเดี๋ยวมื้อเช้ามื้อปีสิมานี่เดี๋ยวพาตั้ง อัดเลย นี่ละได้แล้วสถานที่ พอไว้แล้ว มีทุกสูตรเลยเอาหลายๆสูตรมาร่วมกัน รับประกันว่า ภาคอีสานนี่จักไผเป็นไผล่ะ ปีนี้
เขาว่าให้ตั้งตัวตั้ง
เอาปีนี้มันค่าโควิด ก็ตั้งแต่ คลิป ตั้งแต่บั้งไฟไล่โควิดตั้งแต่ที่แรกพุ่นแหล้ว
ไฟก็เฮ็ดเป็นมืออีหยังรู้จักเบิดแม่เนาะ
คันบ่ค่าโควิดปีนี้พาเฮ็ดคักแล้วโควิดหนีไปโควิดหายไปนั่นยังพาเฮ็ดอยู่นั่นเด้
มีแต่แห้งค่ะ มีแต่แห้งอะยกสากบ่ได้เท่านั้นท่านอาจจะตั้งแล้วได้เด่น เฮ้ยรีตัวจะหาเงินมาซื้อหาคนมาซื้อ
บ่มีผู้เฮ็ดเฮาก็หาคนมาเฮ็ดให้ เฮ็ดบ่ได้ก็ธรรมดาล่ะ เพื่อสืบสานสืบทอดประเพณีเด้อีสานเด้ เพราะว่าค่ายใหญ่ก็คือค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ก็ยังจำหน่าย บ่ได้เฮ็ดแต่หมอลำเด้ก็จำหน่ายกันบั้งไฟ
ห่วย
ก็เฮาก็ต้องผลิตขายเขา
ได้ขาย
ในปีต่อไป
เนี่ย ได้ขายเนี่ย
นี่ครับคือบรรยากาศอยู่
แมวล่ากันนี่ซื้ออยู่เนาะ
ช่วงรอนะครับอยู่บนเวทีหรืออยู่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่โดมซ้อมไม้นะครับ
แมวล่าบ่มันขี้ไล่เด้
กับบรรยากาศช่วงบ่าย เว้านัวหัวม่วนนะครับตามประสา สร้างบั้งไฟ อาจารย์ใหญ่นะครับคุณแหลมเจ้าของฉบับ หรือเจ้าของบั้งไฟสูตรขายยา เราก็ได้มีโอกาสมานั่งเว้ากันจังซี่เต็มที่นะครับกับคลิปนี้ เอ้า แม่ยังทางพุ่น แม่นไฟไหม้รถบั่น
ไป
พุ่นล่ะ เอ้าเลี้ยวไปว่ามัน ฮะแม่นบ่ โน่ ไฟไหม้รถติน
ไอ้อิหยังสิใหม่
ยังวะ
ไปทุบหยัง
สุมอิหยังมันย่ำนี่มันก็สิได้สุมซั่นเด้ แม่นบ่
โอ้ยเป็นสูงมันทาง ฝนลิ้นฝนลิ้น
ผมก็เลี้ยวไปพอดีครับตาเลี้ยวเห็น นึกว่าแม่นเพิ่น ไม่อันไฟไหม้รถมอเตอร์ไซค์ เบิ่งแม่นบ่พ่อใหญ่ เบิ่งหน้ารถเราจ้องไปทางพุ่น
โอ้ยจักมัน
โอ้ย
อันนี้เราเขาเจ้ามาจอดเขาเจ้าสุบฟ้า
พุ่นน่ะโอ้ยพอดีรถนุ่มโจกำลังแล่นไปพอดี อ่านพอดี
โอ้ย กินข้าวแล้ว
ช่วงพักเที่ยงบ่ครับ อ่ะ
ตำบักถั่ว
เอาเลยครับคุณแม่ คันแซ่บก็สิกินคือเก่านั่นล่ะ คุณแม่ตำ ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณ FC ที่ชมคลิปนะครับ มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าครับมาพ้อกันใหม่ จั่งใดก็อย่าลืมทางช่อง YouTube นะครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official <laughs> เบิ่งสภาพด้วยครับ ตอนหา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ